สวัสดีครับทุกคนพบกับหมอเอกอีกแล้วนะครับ แน่นอนว่าที่ทุกคนเห็นก็คือ ทุเรียนครับทุกคนดูดิพูนเลยนะครับ ก็ฤดูนี้มันเป็นฤดูผลไม้เนาะเราจะไม่พูดถึงทุเรียนก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ทุเรียนกำลังเยอะนะครับ แล้วก็หมอเอกก็มีแฟนคลับนะครับ ส่งทุเรียนมาจากจังหวัดชุมพรนะครับ เป็นทุเรียนถ้ำสิงห์ทุเรียนหมอนทองจากชุมพรนะครับ ทุกคน เดี๋ยวหมอเอกจะขอชิมดูนะครับว่า ทุเรียนจากชุมพรจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองเลยนะครับ อืม อร่อยมาก อืม ดูดิ เม็ดเล็กเท่านี้เองอะ่ะ เห็นไหม แล้วแบบที่เหลือคือเนื้อ เนื้อทั้งนั้นเลย อือ เนื้อเน้นๆทุกคน จะกินเยอะก็ไม่ได้ หมอเอกเป็นคน ร้อนในนะครับ ก็คือเป็นเป็นคนที่ร้อนในเก่งมาก จะกินทุเรียนหรือไม่กินทุเรียนก็เป็นร้อนใน ดังนั้นนะครับ ก็ ต้องกินพอประมาณเนาะ ช่วงนี้ทุเรียน ก็ราคา มีหลากหลายราคานะครับ ก็ทุกท่านก็ไปหาทานนะครับ ทุเรียนตามฤดูกาลก็เป็นผลไม้ ตามช่วงเวลานะครับของแต่ละจังหวัดที่มีนะฮะทุเรียนเด่นๆเนาะก็จะมีอย่างที่เราเคยได้ยินกันก็จะมีทุเรียนอย่างทุเรียนของชุมพรนะครับ ทุเรียนของจันทบุรีแล้วก็ที่มาโด่งดังมาแรงแซงทางโค้งตอนนี้ก็มีทุเรียนภูเขาไฟที่ศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเดี๋ยวหมอเอกก็คงหา มาทานเหมือนกันนะครับเพราะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามหมอเอกมาโดยตลอดนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ อืม